เบิ่งใกล้ๆ จักรยานลาว เบาะ จนมีอันตุ่มปักดากล่ะ มันบ่ปักดากวะนี่
ก็บ่ได้ มันก็บ่ได้ปัก
โอ้ย เบาะ บาดมาเบิ่งนี่ ผู้ใดเคยขี่จักรยานรุ่นนี้แน่นี่ ไปโรงเรียนตะกี้ผมขี่จังซี่แหละนี่ เหยียบจนหล่อนเบิดนี่ มาเรื่อยๆ ครับ จนฮอด เขาเอิ้นว่าดงลิง อันนี้บ่แม่นลิง อันห่านี่ อยากกินนำเขาคือกัน เอ้า ไปหากินหญ้าตั๊ว ตัวเป็นแบ้ โอ้ย แบ้มาหากินขนมเว้ย จักแนวใดดอก แบ้ก็ไปหากินหญ้ากินหยงกันนะ ไปหากิน อ้าว หมาก็สิกินเพราะหมา เอาลูก กินได้อยู่บ่
ได้ แกะกินได้
ให้เบิดซองก็ได้
เออ
แกะได้อยู่บ่
ได้
อู้ บาดไทยเลย โอ้ ได้เว้ย เอา ทุกขับเลยเต้ เอา นี่ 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 ทุกขับ ทุกขับเลยเต้ ทุกขับ ทุกขับ โอ้ย ทุกขับ ทุกขับ เออ อีหยังบาดนี่ ซุ่มนี่ เอาลูก เออ โอ้ย เอาลูก อีหยังบาดนี่ ซุ่มนี่ เอา ทุกขับนี่เต้ เอา เอา นี่ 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 ไป มื้อนี้ก็เลี้ยงลิงนำ เลาะมาเรื่อยๆ บาดพุ่น
นั่งง้อยอยู่น่ะ
ขัด โอ้ เข้าแถวเลย อ้าว มันบ่ทันได้พุ่นนี่ เอานี่ เอานี่ นี่ เอา ใส่ล่ะ เพี้ย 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 โอ้ย บาดนะเบิ่ง
หยัง
เต็มพุงแก้มหนึ่ง แต่ว่าลิงกับหมาเนี่ยบ่ถือกันปานใด ย่าน ย่านหมา มา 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 เอา ใส่ละ ได้แล้วบ่ โอ้ย เอา เอานี่ โอ้ย เต็มพุงแก้มหนึ่ง เอา เอานี่ เอา เออ ได้แล้วบ่นี่ คนละห่อ คนละห่อ เอา ขนม ขนม มา โดด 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 โอ้ย โดด โอ้ย กูจะให้ลิงโซ่ โอ้ย ห่ามึงเอ้ย แบ้ เอา โซ่ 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 นี่ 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 เออ มา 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 โซ่ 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 โอ้โห โซ่ โซ่ โอ้ย บ่ได้เบิ่งโซ่เด้ แท้ โอ้ย พี่ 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 โดด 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 โอ้โห ได้ยังแม่ใหญ่ ฮะ เดี๋ยวลิงขี้ยาดนะของเจ้านี่ ขายยังไง
ขายคู่ละ 10,000
คู่ละ 10,000 ขายจะข้าวได้อยู่บ่ เลี้ยงลิงก่อน ต้มสุกใหม่
ๆ สุกใหม่ๆ ฮ้อนๆ อยู่นี่
นี่ก็ลิงบ่นี่ อันนี้ก็ยานำเขาได้เดี๋ยวนี้ โอ้ย บ่แม่นดงลิงนี่ดงแบ้นะ เอ้า เอานี่ลูก ถึงบ่ โอ้ ได้ละ เบิดละบ่ ได้ซื้อซอยแม่ใหญ่ ถ่าจักข้าว โอ้ย ครับ กระโดด โดด พี่ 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 โดด มันก็ย่านหมาคือกัน เอ้า โอ้ สุดยอดกายกรรม โอ้ โอ้ย มึงบ่แม่นแนวกินขนม ไปหากินหญ้าพุ้น โอ้ย
แบ้กินขนม
แบ้ก็อยากขนมเว้ย ไปกินหญ้าพุ้นนะ
นี่นั่นนี่ ฮะ น้อยนี่ น้อยกว่าหมู่นี่
เอา
ย่านกินไม่หลด
เอา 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 เสร็จละ ไป เบิด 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 เอา โอ้ย กินกูซะ <laughs> นี่หิวคักหิวแน่เว้ย พี่ เออ โอ้โห เอา ปลูกเองบ่
ซื้อเขา
ซื้อเขามาต้ม
ซื้อเขามาต้ม
โอ้ย เบิ่งบาด เบิ่งใกล้ๆ จักรยานเรา เบาะ จนมีอันตุ่มปักดากล่ะ มันบ่ปักดากวะนี่
ก็บ่ได้ มันก็บ่ได้ปัก
โอ้ย เบาะ บาด ปาดมาเบิ่งนี่ ผู้ใดเคยขี่จักรยานรุ่นนี้แน่นี่ ไปโรงเรียนตะกี้ผมขี่อย่างกี้แล้วนี่ เหยียบจนหล่อนเบิดนี่
มันบ่มี
ขนมเด้อแม่ใหญ่ คือได้ฮอดเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะซื้ออันนั้น เขาขายอยู่ใน
อันนี้บ่เท่าใด
10 พัน
10 พัน ลิงมันกินอยู่บ่
แต่มันบ่พอบ่ลิง มันบ่พอ ไปถามมันนี่มันกิน
ถามว่าลิงกินบ่ว่าติ
ไปถามมัน
อันนี้เด้นี่กินอยู่บ่นี่ อ้าว เอ้า ได้ก็โพดไปเลยเว้ย เอานี่ เอ้า เลาะไปฮอดไส
เลาะไปจนเบิด ฮอดพุ้นนะ จนเบิดก็ฮอดบ้านเซ วังเกต หนองน้ำจันทน์พุ้นนะ
หนองน้ำจันทน์พุ้นน่ะ
ฮอดน้ำจันทน์พุ้นนะ บ่อน
โอ้ย เขาอันไหนก็ไปไฮ่นาบ่ล่ะ
ฮะ
เขาดำไฮ่ดำนา
ยัง เฮาก็หว่านกล้า ฝน บ่ นี่ ฝนตกเดี๋ยวนี้ คือแม่นี่ก็นาไฮ่เดียว
อันละ 10 บ่
ถุงละ 10
สองอันเลย
ซื้อซอยแม่ได้เนี่ย
เอา
ซื้อขายกำไรมันพอได้ ยังพอได้ลงมัด ยามมันกินกำไรมันได้ 40-50 พอได้ลงมัด ยามมันกิน
มันจะปอกกินเป็นบ่ล่ะนะ
นี่มัน
เออ
โอ้ย
แกะเอาอีกเบิ่ง อ้าว วันนี้มีแต่ลิงเด้อวันนี้
ลูกนี่ไปทำงานกรุงเทพฯก็ให้เดือนละพัน มันบ่กุ้ม
เขาไปงานหยังกรุงเทพฯ
ลูกสาวผู้เดียวเฮ็ดงานบ้าน
ให้ส่งมาให้เดือนละพัน
เดือนละพัน
พอได้แต่ค่าไฟ
มันสิกุ้มหยังเงิน 1,000 เดียวนี้ มาถึงเจ็บไข้ได้พยาธิแฮง
สี่
ไปหาหมอมาเดียวก็บ่พอซ้ำ
หาเอาซื้อซอย 50 มัดไว้ก่อน เดี๋ยวสมุนสิมากิน ฮู้จักสมุนอยู่บ่
เอาเสียงปากคือไทยปากเสนะ
พุ้นแล้วมาทางจากเซอุบลพุ้นน่ะ โอ้ย
แม่บ้านแม่ก็อยู่
เอา มึงไปแกะกินเองซะซั่น เอา ไป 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 เอาไปแกะกินเองไป
บ้านแม่อยู่
ก็บ่เห็นมึงกินได้
บ้านแม่ก็อยู่เมือง
แม่งเอ้ย มันคงเซโดน โอ้ คือได้มาอยู่เพียนแม่
มาเอา แล้วก็ <laughs> มาอะไร มาแล้วก็อยู่
อ้วนอ้วนนี่มันไปหากินยากอยู่นะ ถ่ากินขนมนำลิงนี่จ้ะนี่ แบ้ซุ่มนี่ โอ้ย เดี๋ยว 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 เปลือกมันก็กินบ่ เอ้า
27 ปีแล้ว มันเป็นยังไงม่วนนะ ปากเซคือเก่าบ่ หรือว่าจั่งใดคือเก่า
อิหยัง 27 ปี
มาอยู่นี่ 27 หนีจาก
บ่
หนีจากเขตใต้ 27 ปี
ไม่ยังวะเนี่ย โอ้ย
แต่ก่อนแม่ไปเฮ็ดสวนกาแฟ
เข้าในเสื้อเฮาซะเฮ้ย เอ้ย เอ้า เนี่ย เอาไหม เออ คักคือกันเว้ย กินบ่ได้ดอก กินมันห่อ บ่มีปัญญา ตัวมีปัญญาดอก เฮาบ่แกะให้ <laughs> เอา เอานี่ นี่ เอานี่ เออ ไปแล่น โอ้ คักคือกันเด้อ เทิงลิง เทิงแบ้ เทิงหมา น้ำก็ฝนตกหลายช่วงนี้ เอ้า วิ่ง วิ่งไวกว่า เอาขยะมาถิ่มให้แม่ 50 นะแม่เนาะ เจอกันนี่ เดี๋ยวสอง จ่งไว้คนกินนี่แม่ ให้เจ้าแบ้กินเบิด
กลับเมือมื้อนี้ฮอดจักโมง ฮอดปากเซ กลับเมือนั่น
บ่ บ่ บ่ได้เมือ มีบ่ล่ะทอนนะ เลาะตลาดตะลี่อะพ่อ ช่องเลาะตลาดตะลี่ชื่อช่อง เจ้าบ่มีทอนบ่ ไปแสน จัก 50 มีทอนบ่ มีบ่แม่ บ่มี บ่พอ มีทอนหลายปานใด เอามาอีก นี่พอแล้ว 70 พอ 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 ตื่มให้ 20 พัน
จ้า ขอบ
ค่านั่งถ่า
ให้มั่งให้มี ให้ร่ำให้รวย
ค่านั่งถ่า 20 พัน เอาขนมไปนำสองห่อ
ให้ร่ำรวย
ถ้าลิงมาหยาดกินก่อนก็สิได้กินอยู่
ความสุขความเจริญ <laughs> สุขกายสบายใจ
เอ้า หมากับพ่อหมา แบ้กับพ่อแบ้ เอาไปแม่ สู่เดินทาง กับจักรยานนั่นนี่ จักรยานอานจนหล่อนไปละ
4 ปีละ
น้ำจนออกนี่ โม่ปากดากวะ
ลูกสาวถามนี่ติว่า เอ้ย กูขี่นี่ล่ะ
ขี่นี่ล่ะ
ขี่มันตกน้ำเงิน
โอ้ กูตื่นหมดแห้งเลย ประมาณนี้แหละครับ ดงลิง ก็บ่ถือว่าหลายมากมาย มันก็กระจายกระจายกันไปนำพุ้นละ ทั่วทีปทั่วแดน หาอยู่หากินคือคนละ ถ้าจะอยู่หม่องนี้ บางเทื่อมันก็บ่มีแนวอยู่แนวกิน มันก็ต้องไปหา หาหม่องที่มันมีหม่องอยู่หม่องกิน ดิ้นรนไปพุ้นละ จกกินนำครัวคนพุ้นน่ะ พริกปลาแดกน้ำปลาพุ้น ตอนนี้ก็มีทั้งแบ้ทั้งหมายึดพื้นที่ละ เป็นดงลิงหมาเลยแบ้ ดงลิงหมาแบ้ เดี๋ยว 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เมื่อกี้ ว้าย กูตื่นเบิดแห้งมึง เอา เอา เอาเต็มที่ เต็มที่ เต็มที่ มึงเห็นกูเป็นต้นขนมก็เต็มที่โลด เมื่อกี้ไปแจกอยู่ฝั่งพุ้นเบิด 100,000 แต่ว่าฝั่งพี้ก็ยังลิงหลาย ก็เลยซื้ออีกเบิดอีก 100,000 เลี้ยงลิงมื้อนี้เบิด 200,000 มันหิวจักหน่อยหนึ่ง ก็อยากให้ข้างใน เพราะว่าถ้ามันเคยไปข้างนอก มันก็มีรถมีหยัง เดี๋ยวมันจะเหยียบมาตำมัน เอามาใกล้พ่อนี่ ให้มันมาหยุมพ่อนี่ อ้าว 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 คนละหน่วยละหน่วย อ้าว มา มาลูก มา มา
บ่ได้เอาคนใดมาคนดินเพิ่นบ่เนาะ
เอ้ย เอ้ย เออ เออ อย่าคอมเมนต์เด้อว่าเข้าแถว อย่าว่าเด้อ มันบ่เป็นเด้อนี่ เอา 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 เออ เอา มา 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 คนก็อยาก ลิงก็อยาก กินนำกัน กินนำกันพ่อ เอา อยากได้บักถั่ว เอาถั่ว
คันเอามาเกลือลิงแล้วข้อยบ่อยากจักดี อยากหา
อ้าว มื้อนี้ก็เฮ็ดบุญเลี้ยงลิงเด้อครับ โอ้ย บุญกำลังมา
อยู่ราชบุรี
มา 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 เอาอยู่แค่นี้ละ
ไปถิ่มพุ่นน่ะ พุ่นถิ่ม
นี่ละ กินนำพ่อนี่ละนี่
ผู้นั้นเพียบเก่งแท้เฮ้ย หาดกำอยู่ในมือ
เออ โลได้
เก่งแท้บ่
โอ้ โลได้ผู้
มา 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 กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เอา คือแล่นหนี
และย่านพวกนั้นเด้
ย่านตัวใด
นี่ย่านตัวนี้บ่ หรือย่าน
ย่านสิงห์ใหญ่ โอ้
เอาก็ไม่เอาเลยเนี่ย มันเป็นไงบ้าง
อ๋อ แต่มันเอาดอก กู
มันกินอิ่มแล้ว
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็มีคนมาเลี้ยงอยู่เนาะพ่อเนาะ
นี่แหละ
อ๋อ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็พอมีคนมาเลี้ยงอยู่
เออ เสาร์อาทิตย์มีมาเลี้ยง
จักอิ่มบ่อิ่มจน
ข้อยเป็นผู้เลี้ยง ข้อยก็เอามาคือกันตอนเช้าของเลี้ยง
โอ้ พ่อก็เอามาคือกัน
เออ เป็นมะม่วงเป็นหยัง
มันจนบ่อยากกล้วยนะ
เออ เพราะว่าเขาฝากเงินไว้ให้เด้
โอ้ มันอยากกินหยังซะ
มันอยากกินข้าวหนม กินหมากกล้วย กล้วยนี่มันก็มากินดีนี่ มันสุกเละ
กินนั่น
บ่
กินนั่นนะ บักม่วง บักม่วงสุก
บักม่วง
เออ ม่วงสุก
แสดงว่าอัน มันบ่อยู่นี่ มันไปหากินบักม่วงนำเขาเฮือนเขานี่
โอ้ กินได้ เขาไป มันไปกินหมดได้
บ่
จนบ่ได้มีนะแถวนี้
โอ้
คนก็กิน คนก็กิน
เอาจั่งซี้ เฮาเอาขึ้นรถไป ไปปล่อยลงบ้านได้ม่วงหลายๆ จั่งเอาขึ้นรถลงมา
มันบ่ไปนำมันดี มันบ่ไปนำมันแล้วเว้า
บ่
มันไปนำใครอยู่
โอ้
มันบ่ไปนำมันแล้ว
รถเจ้าพอดีเพาะมันมี
อันนี้ดงลิงเมืองจำพรนะครับ
โดย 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 โดย
ก็บ่ถือว่าหลายแฮงดอก มันกระจายกระจายไปช่วงนี้
มันอยู่กลุ่มไผกลุ่มมันได้
บ่
ลิง 2,000 ปลาย ผมมาอยู่กลุ่มตันแน่ กลุ่มพุ่นแน่ กลุ่มพุ่นแน่ กลุ่มพุ่นแน่
2,000 กว่าพุ่นน่ะ
เออ
โอ้ มันอยู่คือจังมีในบ้านเนาะ มันมีในบ้านเนาะ
เออ มันมีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
มัน 2,000 มันใกล้ 2,000 มันไปฮอด
มันได้ลูกอยู่คู่ปี
มี
โอ้
เจ้าขี่รถมาแต่บ้านเทวเกต เจ้าบ่เห็นบ่กลางอันบ่อนครัวน่ะ
เห็นอยู่ทางขวาพุ่น
นั่น ไปเมื่อไหร่อยู่วัดบ้าน
มันมีโซนหนึ่งอะนะ
นั่น
กลุ่มหนึ่งอีก
โอ้
อยู่วัด
มีอยู่โซนไปโซน
มันก็แยกหน่อแยกแนวไปคือคนนี่เนาะ
เออ
บัดนี้มันก็มีในบ้านบ่
มีนะ ตัวใหญ่ๆ อยู่นี่
เยอะอยู่บ้านก็ได้
มันมีในบ้านของมันเองคุ้ม
เออ มี
คันในบ้านมาแล้วมันแตกหนีรถบ่
แต่ละจุมันมีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
โอ้
กลุ่มงานอยู่นี่ แน่
เห็นไหมคนนั้นเนี่ย คนนั้นแย่งกันเลยเนี่ย
แน่ แน่
ของกินเยอะแยะ แต่หาเอาบ่ได้ ย่านน่ะเด้
บ่
เออ เอาแล้ว โอ้ แย่ง
มันมักถั่วดินที่สุด มันมัก
มันมักถั่วดิน
เออ มันมักถั่วดิน
กล้วยนี่บ่ปานใด
เออ กินคือกันกล้วยนี่ ถิ่ม
คันหิวยังกิน
เออ กินคือกัน
กินเดียวก็หมดนี่แบบนี้นี่
โอ้ เอา มา มาเอา มาเอาลูก มาเอา
จะเฮ็ดได้เรื่องอะไรหรอกล่ะ
เออ แวะมาอย่างเงี้ย พอได้เรียก ติ๊กกระจอก ฮะ
จะมีบุญมีคุณเด้อ อยู่ดีมีแฮง
ข้อยเบิ่งแต่ในเฟซในไลน์เจ้า
บ่ นี่พ่อเลยเบิ่งประจำ
เห็นตัวจริงข้อยเห็นอยู่โคกหินแก้วอันนี้
ติดตามไปเลย คนเป็นอะไรเนี่ย
ข้อยถามว่าเจ้ากับ
ผู้มีภาวะเห็นอยู่โคก ขี้โคกหินแก้ว
ข้อยขายมื้ออื่นก็เห็น
ข้อยยังว่าข้อยเบิ่งในเฟซในไลน์
เออ
ข้อยขายอยู่โคกหิน
ป้าเฮาบัดนี้ ก็นี่แหละแวะมา ผู้ใดอยากเลี้ยงลิงก็แวะมาเมืองจำพรนะครับ
แน่มาช่วยเงินค่าปี้ลุงเด้อ
เออ เท่าไหร่ล่ะ
เอา 20,000 ลูกหล่ะ
มา
เจ้าได้ข้อยจะเอา 20,000 ผู้อื่นเพิ่นเอา 10,000
อ้าว พ่อเลย
เอาบ่ปี้หรือบ่เอา
เอา บ่เอา พ่อนี่คือเราเก็บไว้ก็เป็นค่าอาหารลิง
อาหารลิง
ยามคนบ่มา
น้ำ ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
นี่มันหกมันเหื่อนี่ น้อยเก็บนี่มันถืกได้ลอย เขาเจ้าเมืองเพิ่นบอกให้เฮ็ดแนวนี้เด้
เออ เอา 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 เอา
เฮ็ดละบ่น้อย เพิ่นเฮ็ดนี่มันจักล้านล้านนี่ เฮ็ดหัวนี่ฮอบบ่ได้ลูกดงนี่ได้
เออ
แต่ขัวเจ้ามาพุ้นแหละ
แต่ขัวพุ้นเนาะ เออ หยังค่าบำรุง ป้าฝนมาพอดีบัดนี้
เออ ฝนมาก็ยาขี่รถอยู่แคบผม
อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮง เออ ดีมีแฮงเด้อพ่อเด้อ
หากเห็นตัว หากเห็นตัวจริง ข้อยเบิ่งในเฟซในไลน์เจ้า
เขาเห็นเด้
เออ
เพิ่นเป็นอะไรเต็งหวานนะ
โดย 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 เลาะมาเรื่อยๆ อันตลาดทงนั่น ลาวเอาปลาให้ ใจดี ใจดี ลาวให้เนี่ย แต่ว่าบ่มีหม่องกี่ เห็นเด็กน้อยเล่นน้ำอยู่นี่ ก็เลยว่าสิเอาขนมกับปลาให้ แล่นหนีย่านจับ นี่ผู้ใหญ่นี่จังบ่จับ เขาให้มา เขาให้ต่อ ปลา เอา
พอได้กินอยู่ได้ เจ้าคือบ่ไปซื้อ
เขามีหม่องปี้ เขามาเที่ยว ข้อยเอาอันแนวไปแจกเขา เขาเลยเอาปลาให้ อยู่ข้างทางอะนะ เอาไปต้มให้หลาน เออ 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 แล้วเราว่า มันท่วมอยู่บ่แถวนี้ปกติ
ท่วมอะไร มัน
นี่ หากระบอกมันมา
ท่วมหมดเลย
หมดเลย
โอ้ ไปอยู่ไสน้ำท่วมมาเนี่ย
ไปดง
มันต้องท่วมเลยนี่
บ่ พ่อไปนอนแถวบ่นี่
ไปนอนอยู่ดง
ได้เพียงนี่
โอ้ ไปนอนอยู่เทิงพุ้น
คือนอนอยู่เทิง
นอนหันแล้วมีเฮือน
โอ้ น้ำท่วมนี่ไปนอนเทิงพุ้น
เอาเตียงขึ้นไปหั้น อันนี้เห็นไหม
โอ้ เอาเตียง เตรียมไม้แล้ว
เตรียมไม้แล้ว
โอ้โห ไป ไปเด้อ เอา ดำไฮ่ดำนาเด้อครับ มา มา เอาข้าวปุ้นมา มา มา ส่งตัวแทนมา ข้ามห้วยมา ข้ามห้วยมา
ไปได้นี่ลูกเอ้ย
เอ้ย มีจักครอบครัวเจ้าของบ่ บ่ได้มีมารับจ้างบ่
จ้างแน่ได้ลูก
บ่
โดย
โอ้ มารับจ้างจักคนอยู่หั่นน่ะ
แม่กับลูกสามคน บ่ลิ้น บ่ลิ้นแล้วมันสิขาด
โอ้ แม่กับลูกสามคน
โดย
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ ปันหมี่เพิ่นได้บ่ ปันหมี่เพิ่นมากินแหน่ ผู้ละสองห่อเด้อ
โดย โดย โดย
อันนี้ข้าวปุ้น ซื้อซอยแม่ค้ามา 5 โล
ขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อลูก
ปันเบิด
ให้โชคดีเด้อลูกเด้อ
จ้า
ให้ร่ำรวย
จ้า ผู้ใดได้สิเมือนำ หมอเสือลายนี่บ่
โดย
มา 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 มา
ขอบใจเด้อลูกเด้อ แม่ไปดำนาก่อน
จ้า จ้า ปันผู้เพิ่นมารับจ้างนำแน่เด้อ เออ